สวัสดีค่ะ ตอนนี้หมีเป็ดอยู่ที่นาทองเทอเรสบาร์แอนด์รีสอร์ทก็คืออดีตสวนอาหารนาทองสมัยก่อน เขาปรับลุคใหม่หมดเลย กลายเป็นเทอเรสบาร์ข้างในเป็นคาเฟ่สวยงาม แล้วก็ยังคงมีอาหารอร่อยๆไว้ให้เลือกทั้งวันเนอะกลางวันเราจะมานั่งจิบกาแฟในสวนถ่ายรูปอ่านหนังสือก็ได้ หรือว่าจะมากินข้าวกับครอบครัวก็ได้ เพราะว่าที่นี่คือกว้างใหญ่มาก เริ่มที่เย็นตาโฟแห้ง เย็นตาโฟแห้งก็เป็นเมนูเด็ดของที่นี่เนอะ รสชัดมาก เปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มกลมๆ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ลูกชิ้นปลาลับบี้ดีมาก เนื้อแน่นหอมปลาเนื้อเด้ง แล้วก็มีกุ้งแชบ๊วย มีปลาหมึกสด มีปลาหมึกกรอบ เครื่องดี ต่อมาชิมเมนูกุ้งทอดสลัดรังนก กุ้งแชบ๊วยตัวโตๆ กุ้งดีมาก เนื้อแน่นตัวโต น้ำสลัดหวานมันเปรี้ยวกลมๆ ไม่ได้เปรี้ยวแหลม ว้าวรังนกก็เป็นเผือกกินได้ด้วย มีรสสัมผัสทุกอย่างในนี้ให้ได้กินครบเลย ต่อมาชิมเนื้อย่างสไลด์จิ้มแจ่ว ชิ้นนี้คือติดมันมาด้วยนะคะ สีน้ำตาลอมชมพูหน่อยๆนะ ตรงเฉพาะเนื้อล้วนนี่คือนุ่มชุ่มฉ่ำไม่เหนียวเลย ตรงติดเอ็นติดมันจะต้องเคี้ยวนิดนึง แต่ว่าจะได้ความหอมของมันเนื้อย่างเกรียมๆเข้ามา เด็ดเขาใช้เซอร์ลอยออสเตรเลียนะคะ ราคาก็ไม่ได้สูงจับต้องได้ เห็ดเข็มทองทอดพริกเกลือเนาะ ในนี้มีถั่วลิสงพริกต้นหอมกุ้งแห้ง อันนี้จะมีกลิ่นของทอดค่อนข้างช้า แต่ว่าส่วนตัวออนไม่รู้สึกว่ามันอมน้ำมันมากนะ มันมีความเค็ม แล้วก็หอมพริกกินเพลินประมาณนึงเลยแหละ ยำวุ้นเส้นเป็นสูตรแบบที่ใส่น้ำพริกเผาแล้วก็มีปลาหมึกแห้งมาด้วย อร่อยอ่ะ
อืมอร่อยก็ชอบตำถั่วพูก็จะชอบอันนี้
หวานหวานเค็มๆเผ็ดๆค่อนข้างจะกลมเหมือนกัน แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของปลาหมึกแห้งเข้ามา แล้วก็มีถั่วให้เคี้ยว มีกุ้งแห้ง มีนู่นนี่หงุบงับ อันนี้ไม่ใช่แนวใสๆแบบเปรี้ยวหวาน แต่ว่ามีความเข้มข้นของน้ำยำแบบข้นๆนิดนึงอ่ะ
ไป
ต่อมาชิมแกงคั่วหอยขม หอยเนื้อแน่นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
หอยเหมือนนั้น
แน่นมาก มันมีความขมนิดๆจริงๆด้วย แล้วก็เป็นแกงกะทิที่ไม่ใช่รสหวานนำเค็มเผ็ดหวานปลายๆ เครื่องแกงเข้มข้น รู้สึกว่าได้เคี้ยวผักสมุนไพรแบบเยอะมาก แล้วก็มีหอยแบบเนื้อหนึบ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 ใช่ มีพริกไทยอ่อน จี๊ดเยอะมากจริงๆหอย
อืมหอยเยอะมากหอยแบบ
ทุกคำที่ตักมาเจอหอยหมดเลยอ่ะโหเหงื่อเริ่มมาแล้วค่ะ เป็นเค้กส้ม ชิ้นหนึ่งไม่ถึง100นะอันนี้ เนื้อเบาฟูแต่ว่าไม่ได้ชุ่มฉ่ำหรือว่านุ่มมาก แต่ว่าซอสส้มนี่ก็คือหวานเปรี้ยวหอมส้มรสเข้มใช้ได้ ชิมเค้กกาแฟ ตัวเนื้อเค้กก็คือมีความนุ่มมาตรฐาน แต่ว่าทีเด็ดอยู่ตรงที่ถั่วที่ให้เยอะมาก ครีมกาแฟก็หอมกาแฟเข้มข้น มีความหวานติ่งขมนิดๆ หอมกรอบมัน อร่อยดีค่ะแนะนำลาเต้ร้อนคั่วเข้มใช้เมล็ดจากไทย blend กับเมล็ดกาแฟจากลาว หอมกาแฟแบบสบายๆ ไม่ซับซ้อนกินง่ายๆเนอะ แล้วก็มีฟองนมละมุนละมุน สรุปจานที่เราชอบที่นาทองเทอเรสบาร์แอนด์รีสอร์ทนะคะ เราชอบเย็นตาโฟแห้ง อันดับหนึ่งเลย รองลงมาก็เป็นกุ้งทอดสลัดรังนก เนื้อเซอร์ลอยย่างน้ำจิ้มแจ่วยำวุ้นเส้นก็ดี แกงคั่วหอยขมเห็ดเข็มทอง สั่งก็ได้ไม่สั่งก็ได้นะ ส่วนตัวเราเฉยๆ เค้กเราชอบเค้กกาแฟมากกว่าเค้กส้ม กาแฟก็มาตรฐาน ร้านเนี้ยเขามีจุดแข็งตรงที่อาหารอร่อย ตอนนี้คือเพิ่มความเป็นคาเฟ่เข้ามาก็จะมีทั้งกาแฟ มีทั้งความสวยงามของบรรยากาศ ร้านอยู่แถวถนนประชาอุทิศนะ เดี๋ยวใส่พิกัดเอาไว้ให้ข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย